การที่องค์การอนามัยโลกอนุมัติให้สามารถใช้ตัวยา ซีแมป ในการรักษาผู้ป่วยไวรัสอีโบลาได้นะครับทั้งที่ตัวยานี้ยังอยู่ในช่วงระหว่างการทดลองและที่สำคัญไม่เคยทดลองกับมนุษย์มาก่อนจึงเกิดคำถามนะครับเรื่องของความหวังเอ่ยนะครับเรื่องของจริยธรรมทางการแพทย์และที่สำคัญนะครับบ้านเราเองต้องเฝ้าระวังเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนวันนี้ร่วมหาคำตอบพูดคุยกันนะครับกับรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สุธียกซ่านหัวหน้าหน่วยศูนย์วิจัยและพัฒนาวัคซีนมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับให้เกียรติอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณวรัตน์ มีโอกาสได้มาคุยกันอีกครับนะ
ครับ
ให้ความรู้กับประชาชนครับด้วยความยินดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณหมอครับหลังจากที่ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับได้อนุมัติให้สามารถใช้ตัวยา ซีแมป ได้คุณหมอมองว่าตัวยาที่อยู่ในกระบวนการทดลองณขณะนี้มันทำให้เกิดความหวังหรือว่าทำให้เกิดความกังวลมากน้อยแค่ไหนครับ
มองได้ทั้งสองแง่นะครับแต่ในสภาวะแบบนี้เนี่ยซึ่งไม่มียาตัวอื่นใดเลยครับนะเพราะฉะนั้นการการที่จะให้ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เดินไปได้เนี่ยจะต้องมีการทดลองครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับยาเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนูทดลองครับนะครับก็มองได้แต่ในขณะเดียวกันมันความต้องการยามีมากเนื่องจากว่าผู้ป่วยไม่มีอีก สามพัน คนที่ตายไปแล้วเนี่ยครับนะหรือกำลังป่วยหนักเนี่ยครับมันมีความหวังเฉพาะยาตัวนี้ตัวเดียวเพราะฉะนั้นเขาเมื่อเขาไม่ได้ยาเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมจึงได้มีการเลือกการให้ครับนะแต่ในความในความเห็นของผมในฐานะนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยเนี่ยเห็นว่าองค์การอนามัยโลกได้ตัดสินใจให้ยาตัวนี้ซึ่งมีจำกัดกับคนบางคนไปแล้วก็จะต้องทำในที่ที่การทดลองจะได้มีการดูดเอา
อืม ครับ
เรื่องต่างๆตรวจหาความคุ้ม